กาญจนบุรี ดินแดนที่สุขสันต์อาจินแดนอุดมด้วยทรัพย์สินพื้นแผ่นดินทองของชาติไทย ดินแดนสวยประหลาดธรรมชาติเลอล้ำถิ่นใด งามทำทาน้อยใหญ่เพลินใจเมื่อยามได้ชม
คงจะมีหลายคู่รักนะคะ ที่ตกลงปรงใจจะใช้ชีวิตร่วมกัน พร้อมกับจัดงานแต่งงาน แล้วก็จดทะเบียนสมรสในระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เพราะนับได้ว่าเป็นฤกษ์ดีที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ค่ะ อีกทั้งทั่วประเทศไทยก็จะมีสถานที่สำหรับเก็บความทรงจำในระหว่างงานวิวาห์มากมาย เอาละค่ะสำหรับคู่รักที่มี plan จะจูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์หรือว่าคู่แต่งงานที่อยากจะไปฮันนีมูนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันให้หวานฉ่ำเพื่อรำลึกถึงความทรงจำดีๆในวันวาเลนไทน์แล้วล่ะก็ จังหวัดกาญจนบุรี ดินแดนแห่งสายน้ำและขุนเขา ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับกองพลทหารราบที่ เก้า สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี สภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี จัดงานวันแห่งความรักบนสะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานแห่งประวัติศาสตร์โลกขึ้นค่ะ ภายใต้ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Love Over River Kwai โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ นับว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นการเผยแพร่พิธีการแต่งงานที่งดงามแบบไทยๆ โดยนำเสนอความเป็นไทยแท้ เริ่มตั้งแต่พิธีทางศาสนา พิธีแห่ขันหมาก พิธีรดน้ำสัง นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ก็จะได้รู้จักและรับทราบถึงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของสะพานข้ามแม่น้ำแคว รวมถึงรู้จักจังหวัดกาญจนบุรีมากยิ่งขึ้นด้วย การจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นรูปแบบการจัดงานให้กับคู่บ่าวสาวที่ต้องการจะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ณ สะพานประวัติศาสตร์ที่มีมนต์ขลัง ท่ามกลางความงดงาม และมีมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ สองฟากฝั่งแม่น้ำแควแห่งนี้ ในวันนั้นนะคะ เราก็จะได้สัมผัสกับภาพความประทับใจของคู่บ่าวสาว ในพิธีแต่งงาน ท่ามกลางสักขีพยาน พร้อมขบวนขันหมาก กลองยาว และก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือจะมีการจดทะเบียนสมรสกลางสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้แหละค่ะ ซึ่งคู่หนุ่มสาวนะคะ เราก็จะมีชุดคู่บ่าวสาว การแต่งหน้าคู่บ่าวสาว การเลี้ยงฉลองสมรสให้แก่คู่บ่าวสาว รวมไปถึงที่พัก ซึ่งเป็นโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ให้แก่คู่บ่าวสาวได้พักค้างคืนอีกหนึ่งคืน ในราคาที่แสนจะประหยัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมภายในงานเนี่ยก็ยังมีการประกวดร้องเพลงแห่งความรัก ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยลูกทุ่งหรือว่าลูกกรุงนะคะ ซึ่งงานนี้ภาครัฐและก็ภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ตั้งแต่มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควมาแล้วกว่า แปดสิบ ปีค่ะ และการจัดงานในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ อีกทั้งจะมีการลงในสมุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต่อไป สำหรับคุณผู้ชมเองนะคะ สามารถเดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลแห่งความรัก และสัมผัสกับบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรัก และความงดงามของสะพานข้ามแม่น้ำแควได้ คู่สมรสคู่ไหนที่สนใจ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในรายการของเรา แต่ขอกระซิบบอกนิดนึงนะคะ ว่างานนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ ใกล้ถึงช่วงเทศกาลวันแห่งความรักแล้วนะคะ นั่นก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ บริเวณตรงนี้ที่ที่ฉันยืนอยู่นะคะกำลังจะมีการจัดงานที่เป็นการสร้างความประทับใจให้กับคู่รักทั้งที่แต่งงานแล้วและยังไม่ได้แต่งงานค่ะ นั่นก็คือการจัดงานวันแห่งความรัก The Love Over the River Kwai นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการจัดงานนั้นนะคะ เขาจะมีการจัดงานอะไรบ้างทราบมาว่าที่นี่จะมีการจัดงานมงคลสมรสที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และก็ชาวต่างชาติด้วย ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปสนทนากับผู้ที่มีส่วนสำคัญในการจัดงานวันแห่งความรักในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเราจะมาสนทนากับผู้ที่มีส่วนสำคัญในการจัดกิจกรรมวันแห่งความรักในครั้งนี้นะคะดิฉันอยู่กับพันเอกพิเศษผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์จันเพียรค่ะท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีและนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้ มีโอกาสดีมากเลยที่กาญจนบุรีจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะมีการสร้างความประทับใจในวันแห่งความรักนะคะเรียนถามเลยค่ะท่านคะตรงนี้มีจุดประสงค์ในการจัดงานอย่างไรบ้างคะ
ครับด้วยเหตุผลที่มาที่ไปก็คือหนึ่งประการแรกเลยเนื่องจากรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
ท่านมีความประสงค์ให้ทุกคนเนี่ยมีความรักความสามัคคีแล้วก็ลืมเรื่องราวใหญ่ๆที่ผ่านมาให้มันผ่านไปเพราะว่าทั่วโลกก็มีเหตุการณ์นี้มากมายไม่เพียงแค่ประเทศไทยก็ให้ผ่านไปเราก็เป็นส่วนหนึ่งของความที่
ค่ะ
เป็นประชาชนคนไทยเป็น member ของไทยมีความคิดเห็นร่วมกันว่าเราควรจะทำให้ทุกคนมีความรักโดยเฉพาะยิ่งวันวาเลนไทน์ที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกชนทุกหมู่เหล่ายอมรับเพราะเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วเป็น symbol ของโลกไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งเมืองกาญเนี่ยก็ปีสะพานข้ามแม่น้ำแควอันยิ่งใหญ่ซึ่งทั่วโลกรู้จักกันหมดไม่ว่าจะเป็น ในภาพพจน์ใดความรัก หนังเรื่องโกโบริก็มีใช่ไหมครับสะพานข้ามแม่น้ำแควเรื่องราวของสงครามโลกที่สองเรื่องราวของการต่อสู้กันเป็นทุกทุกเรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเรื่องราวของมนุษย์เพราะนั้นเราก็ทำให้มนุษย์มีความรักกันก็คือเราจัด
ค่ะ
วัน The Love on the River Kwai หรือ The Love over the River Kwai แปลว่า ความรักบนสะพานแห่งนี้นะครับให้ทั่วโลกมาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจากที่ไหนก็เรายินดีเชิญมาร่วมกันครับ
ค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่มีการจัดงานที่สะพานข้ามแม่น้ำแควในเรื่องของกิจกรรมของความรัก
เท่าที่ผมอยู่มาตรงนี้มาสามสิบกว่าปีเลยก็ยังไม่เคยมีใครจัดแต่ว่ามีหนุ่มสาวที่รักกันแล้วก็มาแต่งงานกันมามั่นกันมาทำมันเองนะฮะโดยที่เป็นเป็นส่วนบุคคลแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมทั้งประเทศและทั่วโลกหากผู้ใดมีความประสงค์ที่จะจัดกิจกรรมถึงจะแต่งงานแล้วหรือจะทำพิธีให้สำคัญอีกครั้งหนึ่งที่นี่ก็ได้หรือยังไม่แต่งงานนะก็มาทำพิธีที่นี่ก็ได้เพราะนั้นเราก็ยินดีถือว่าตรงนี้เป็นครั้งแรกของของโลกดีกว่านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเรียนถามท่านประธานค่ะในการจัดงานที่จะถึงนี้ในวันแห่งความรักตรงนี้บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ค่ะจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เรามีตั้งแต่เราเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ หรือห้านะครับแต่วันไฮไลท์ดีเดย์ก็คือวันที่
ค่ะ
สิบสี่ วันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิบสาม เราก็มีกิจกรรมของการร้องเพลงประกวดร้องเพลงจัดสวนแห่งความรักนะครับบริเวณสะพานแควจัดซุ้มถ่ายรูปเช่น
ค่ะ
มีตัวสอ The Love Love เนี่ย L ตัวใหญ่ๆเลยยืนถ่ายรูปกับตัว L นะฮะ O ก็มีตัวใหญ่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรามีหลายซุ้มให้ถ่ายรูปกันแล้วก็มีการร้องเพลงแห่งความรักทั้งหมดมีการประกวดร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งลูกกรุง
ค่ะ
ผู้ใดมีความสนใจร่วมมีการแห่งความเราทุ่มเทความรักจริงๆทุกคนมามีแต่มิตรนะครับมีแต่ความคิดที่เอื้ออาทรต่อกันมาร้องเพลงวันแห่งความวันที่วันวันที่สิบสี่ไปที่สิบสามนะครับสิบสี่ก็จัดกิจกรรมเปิดงานเป็นทางการมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บัญชาการกรมพลทัพที่เก้าท่านผู้บังคับการตำรวจนะท่องเที่ยวมาร่วมทำพิธี
ค่ะ
เปิดเปิดงานวันนั้นนะฮะเปิดงานเป็นทางการเสร็จแล้วก็เข้าสู่พิธี
ค่ะ
การแต่งงานนะแล้วก็มีการลดน้ำสังมีการทำพิธีบนสะพานทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องราวที่กลางสะพานกลางถ้ำท่ามกลางบรรยากาศประวัติศาสตร์ของตรงนี้เลยทั้งหมดเลยเมื่อวานเราไปลำน้ำประวัติศาสตร์สะพานประวัติศาสตร์เพราะเหล็กทุกท่อนทุกชิ้นบนนี้เกี่ยวข้องประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ในการจัดงานมงคลมงคลสมรสค่ะ ท่านประธานคะต้องเรียนถามนิดหนึ่งว่าคู่รักที่จะมาร่วมในกิจกรรมมงคลสมรสตรงนี้ ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะ หรือจะสมัครเข้ามาที่ทางไหนบ้างคะท่าน
ครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะฮะจนถึงใกล้ๆงานตอนนี้ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวเราก็เตรียมแล้วนะครับผู้ใด
เรามีการเตรียมให้เหรอคะ
เตรียมแล้วเรียบร้อยผู้ใดผู้ใดมีความประสงค์จะมาแต่งงานเราก็เตรียมชุดไปแล้วอาจจะมาดูใกล้ๆมาดูมาฟิตร่างกายนิดนึงมาวัดดูว่าพอดีไหมอยากสวยกว่าเดิมก็ก็ทำให้พอดีซะจริงๆก็มีนะครับเราเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผู้ใดอยากจะเข้ามาก็มาติดต่อที่เราเรามีร้าน
ค่ะ
wedding เลยร้านที่ wedding ทำอาชีพโดยตรงเลยจัดการให้ทั้งหมด
ค่ะ
จัดซุ้มจัดอะไรมาซุ้มแห่งความรักตลาดเราทำให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะผมทราบว่าที่อื่นเขามีค่าใช้จ่ายสูงแต่ผมไม่ไปติเตียนเขาเรื่องของเขาแต่เราเนี่ยทำเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ความเราไม่ได้คิดมูลค่าเราก็คิดแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่จริงๆมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับเราทำให้ครบถ้วนเราลงทุนเนี่ยหลายไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สามแสน บาท
ค่ะ
การจัดงานเนี่ยแต่เราทำให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าแต่งงานค่าเล็กน้อยนอกนั้นออกให้หมดก็ถือเป็นครั้งแรกของของโลกที่ว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
บาทนะคะในการจัดงานมงคลสมรสที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้
ครับ ครับ
ในเรื่องของเงื่อนไขล่ะคะ คู่บ่าวสาวที่จะมาจัดงานมงคลสมรสตรงนี้ต้องมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างคะในการสมัครเข้ามาในตรงนี้
เพียงแต่จะเป็นวัยไหนไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดวัยนะครับอายุแปดสิบก็ยังยังมาร่วมพิธีกับเราได้อายุสิบแปดก็ได้นะครับถูกต้องตามกฎหมายแล้วนอกจากจะจัดแล้วเรายังมีเจ้าที่รัฐบาลมาจดทะเบียนให้ด้วยนะฮะถ้าหากมีความประสงค์ที่จะจดทะเบียนนะครับก็จดทะเบียนให้ด้วยมีเจ้าที่ผมได้คุยผู้ว่าแล้วผู้ว่าบอกเดี๋ยวเอาเอาเจ้าที่ทะเบียนเลยมาร่วมอำนวยความสะดวกให้ทุกคนมีความรัก
ค่ะ อ๋อจดทะเบียนด้วย ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่คือจัดบนสะพานประวัติศาสตร์โลก
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่เป็นอนุสาวรีย์ที่สำคัญของโลกที่นักรบทั้งหลายได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้อนุสาวรีย์นี้ยั่งยืนนิรันดร์กาลอายุประมาณเจ็ดสิบปีก็ยังไม่มีการเสื่อมสลายประการใดเพราะนั้นความยั่งยืนความแห่งนี้นั่นคือเป็นความยั่งยืนของความรักแน่นอนว่าอยู่เป็นร้อยปีนะครับอยู่เป็นร้อยปีเพราะ สาระที่สำคัญท่านผู้ว่าก็โอเคเอาเลยเอาจัดเจ้าที่ทะเบียนมาร่วมกับเรานะแล้วผมว่าโชคดีนะถ้าใครมาแต่งวันนั้นนะฮะมีท่านผู้ว่ามีประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดมีผู้กำกับการตำรวจมีผู้บัญชาการตำรวจมาลดน้ำน้ำสังให้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็ถือได้ว่าเป็นรับได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติในจังหวัดกาญจนบุรีหลายท่านเลยนะคะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานให้ในวันนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันแห่งความรักนะคะ
ใช่ครับ ครับ
The Love Over the River Kwai ค่ะเดี๋ยวไปชมด้านนู้นเลยค่ะ
ก็ได้ครับ อันนี้คือถ่ายครับตอน
<laughs>
ขอเชิญคู่รักทุกคู่นะครับ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ สะพานข้ามแม่น้ำแคว เราจัดงานแห่งความรัก คู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือแต่งงานแล้วจะมารำลึกความหลังในวันวาเลนไทน์ขอเชิญนะครับที่กาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควเชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจนะคะ ที่จะมีการจัดงานขึ้นที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ค่ะ ท่านประธานคะถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมงาน มาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควรวมถึงท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากจะมาร่วมในพิธีมงคลสมรสตรงนี้ต้องติดต่อมาทางใดบ้างคะท่าน
ครับเดี๋ยวกลับไปอย่างนี้ว่าตรงนี้เป็นที่รู้จักกับทั่วโลกแล้วคนไทยส่วนใหญ่รู้จักหมดอยู่แล้วนะครับก็มีร้านอาหาร floating เลยดีกว่าติดสะพานข้ามแม่น้ำแควง่ายที่สุดเลยครับมาเลยยกหูเปิดหูร้านแพอาหาร
ค่ะ
floating โทรมาเลยง่ายดีนะฮะอีกหลายเบอร์อย่าไปจำมันเสียเวลานะครับก็เรียนตรงนี้ว่าผมอยากทำให้
ค่ะ ค่ะ
คนไทยที่มีอัตลักษณ์ รักษาจารีตประเพณีวัฒนธรรมอยู่แล้วเนี่ยได้รักษาจารีตประเพณีพิธีแต่งงานของเราเนี่ยให้ดังไปทั่วโลกให้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเพราะพิธีแต่งงานเราน่ารักมากชุดไทยเราน่ารักมากนะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยก็ยังสยามเมืองยิ้มอยู่นะครับหลังจากเหตุการณ์สงบเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้ทุกคนยิ้มมีอารมณ์ดีแจ่มใสก็อยากให้ทุกคนมีความลับจริงๆด้วยหัวใจนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอทีวีในขณะนี้นะคะมีรับจำนวนจำกัดไหมคะ
จริงๆเราเอาไว้สิบห้าคู่ตกลงไว้แต่ใครมาก่อนก็ก็อยากให้มาเร็วๆได้ก่อนเราได้คัดก่อนเพราะเหตุผลคือมาเยอะเราก็รับได้แต่เพียงแต่ชุดนะฮะเกรงว่าท่านชุดท่านเนี่ยจะไม่ฟิตจะไม่พอดีจะหลวมนู่นหย่อนนี่ยาโน่นนะฮะเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าจำเป็นจริงๆเราอาจจะถ้าตั้งใจเราอาจจะขยายให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อจะไม่พอดี ค่ะ ค่ะ ก็มาติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์หน้าจอนี้นะคะรีบโทรเข้ามาก่อนเลยนะคะมาจองมาร่วมกันสร้างความประทับใจในวันแห่งความรักที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นที่กาญจนบุรีนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับครับ
ชมรายการอยู่ทางบ้านแล้วสนใจอยากที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็โทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอทีวีนะคะเราจะมาให้ขุนเขาที่กาญจนบุรีโอบกอดคุณในวันแห่งความรักสร้างความประทับใจที่นี่นะคะวันนี้ดิฉันพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ